สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Car Believer Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall นะ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ 44 นะ ในปีนี้นะครับถือว่ามีรถยนต์ที่น่าสนใจมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อและหลายค่ายนะครับ รวมทั้งค่ายใหม่ๆที่ลงมาเล่นด้วยนะ ในปีนี้นะครับมีรถนะที่เรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ รวมทั้งรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ESEV นะครับแล้วก็รถยนต์พลังงานทางเลือกอื่นๆมากมายนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมนะครับ แล้วก็ดูไฮไลท์กันว่าภายในงานนะจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีความน่าเยี่ยมชมยังไงบ้างนะครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ สำหรับค่ายนิสสันนะครับ จริงๆแล้วก็จริงๆไม่ได้มีอะไรใหม่มากมายนักนะครับ แต่ว่าในตัวนี้นะเทอร่าเนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมีการแนะนำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้สีดำเข้ามาเสริมนะครับความหล่อนะสีใหม่ด้วยหรือสวยงามนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรฮะความสปอร์ตภายในที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีใช้เครื่องเสียง Bose นะครับก็ให้พลังเสียงที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีตัวนิสสันนาวาร่านะครับก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับในสไตล์ของออฟโรดมากขึ้นนะครับ มีเรื่องของล้อยางใหม่นะครับ เรื่องของใส่ตัว bug shield นะครับ ใส่โป่งล้อนะสีดำสวยงามนะสีเดียวกับตัว เทอร่านะครับ นอกจากนี้ในบูธก็ยังมีตัวนิสสัน Kicks e-Power นะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมๆนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูบูธอื่นต่อครับ มิตซูบิชินะครับเนี่ยตัวที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นของงานก็น่าจะเป็นตัว XRT Concept นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ต้นแบบนะครับ ก็น่าจะเป็น Mitsubishi Triton นะครับตัวใหม่นะครับที่จะมีการเปิดจำหน่ายนะในช่วง กลางปีนะครับ หรือไม่ก็ช่วงกรกฎานะสิงหานะฮะต้องดูทีว่าจะพร้อมนะครับให้เปิดจองกันได้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สเปคเป็นอย่างไรนะครับ คงต้องติดตามกันอีกทีนะครับ แต่ว่าก็เป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถกระบะนะตัวลุยแล้วก็ รูปแบบ น่าสนใจทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากตัว Xpander ใหม่นะครับ ตัว Xpander Cross ใหม่นะฮะที่ปรับเปลี่ยนไปหลายรุ่นนะครับปรับเปลี่ยนไปหลายส่วนนะครับ ก็ยังมีตัวนะนี่ฮะ Mitsubishi Triton นะครับตัวแชมเปี้ยนนะครับ Asia Cross Country 2022 ที่ผ่านมานะครับ ก็นำมาโชว์ด้วยนะครับ นะสำหรับค่ายรถยนต์ Isuzu นะครับก็ยังคงมีในส่วนของ MU-X นะครับ มีในส่วนของรถยนต์ที่เข้ามาจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็มีในเรื่องของการปรับ โฉมเปลี่ยนแปลงในรุ่นนี้นะครับตัว MU-X ก็จะมี นะ New MU-X ตัว Phantom นะครับ Collection หมายถึงว่าน่าจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับสำหรับงานนี้นะแล้วก็ยังมีตัว D-Max นะครับ ตกแต่งแบบ Off-road เลยนะก็ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว D-Max ก็จะเรียกว่าตัว Magic Eye นะก็จะปรับเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับค่ายรถยนต์ Suzuki นะครับก็ยังคงมีตัว Swift ใหม่นะครับแล้วก็ตัว Celerio GL นะครับเป็นตัวเด่นของค่ายนะครับก็ยังมีเรื่องของ Food Truck นะครับตอนนี้ก็เป็นรถผลไม้นะครับมาในธีมของรถผลไม้นะครับแล้วก็มี Suzuki Girl นะครับก็คอยต้อนรับทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในบูธกันได้นะครับ ค่าย MG นะครับเปิดราคาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ MG ES ในราคา 959,000 บาทนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ MG 4 Electric นะครับมาให้ท่านได้สัมผัส นะไฮไลท์นะครับเด็ดของค่าย MG รุ่นก็คือตัว MG Maxus นะครับในตัวนี้นะครับเป็นรถประเภท MPV นะครับ7ที่นั่ง เนาะแล้วก็เป็นรถไฟฟ้า 100% ทีเดียวนะครับนะเขาบอกว่าในรุ่นนี้นะครับสามารถ วิ่งได้ถึง 440 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ สำหรับค่าย Honda นะครับ ตัวที่เด่นแล้วก็มีการเปิดตัว ไปเมื่อวานนี้นะครับพร้อมเผยราคานะครับ Honda CR-V ใหม่ ราคาเริ่มต้นที่ 1,419,000 บาทนะครับไปจนถึงตัวท็อปสุดนะครับก็คือตัว ESEV นะครับตัว ES นะครับ 1,589,000 บาทนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวนะครับในส่วนของ Honda WRV นะครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร นะ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีรถยนต์หลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว City Hatchback ESEV นะครับ ตัว Civic Type R นะครับพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่ สวยงามน่าสนใจทีเดียว ค่ายรถยนต์โตโยต้านะครับก็ยังคงเน้นในเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับโดยในบูธเนี่ยนะฮะก็ยังมีในส่วนของรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารถยนต์คอนเซ็ปต์ต่างๆนะครับตัวแท็กซี่นะฮะตัว Japan Taxi ที่เป็น HEV นะครับตัว LPG ไฮบริดนะครับก็นำมาแสดงด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมี Toyota bZ4X นะครับซึ่งเป็นรถยนต์พลังงาน ไฟฟ้านะ 100% แล้วก็เป็นรถที่มีการเปิดจองในบ้านเราไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้ยังมีในส่วนของ Toyota Prius นะครับรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้ก็ เป็นตัว Gen 5 นะครับก็ลุ้นเข้าขายในบ้านเราแล้วกันนะครับในส่วนของตัว Gen 5 นะครับ ก็มีทั้งเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็เครื่องยนต์ไฟฟ้าด้วยนะอันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ รถยนต์ไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของค่ายโตโยต้านะครับก็เป็นตัวRevo BEV Concept นะครับในรุ่นนี้เรามีโอกาสได้ทดลองขับกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ในรูปแบบของตัวกระบะนะครับพลังงานไฟฟ้าซึ่งก็เป็นคอนเซปต์อยู่นะครับก็มาลุ้นกันว่านะครับจะสามารถนะออกจำหน่ายให้กับผู้ที่มีความสนใจในส่วนของ เรื่องของการขนส่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรบ้างนะครับ คอยติดตามกันนะ Hyundai Stargazer นะครับมีการเปิดตัวไป ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เปิดเผยราคานะครับอยู่ที่ 700,000 นะกลางๆนะครับไปจนถึง 900,000 นะ 909,000 บาทนะครับในรุ่นนี้ก็จะเน้นในตัว 6 ที่นั่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัว Mini MPV ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าในตัว 6 ที่นั่งนะครับก็เป็นเรื่องของการออกแบบภายในนะที่ค่อนข้าง ให้อรรถประโยชน์นะครับก็สามารถนะ ดูนะกว้างขวางนะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ในรุ่นนี้ก็แน่นอนครับยังคง ออกแบบแล้วก็ผลิตนะในประเทศอินโดนีเซียนะครับแต่ก็ตอบโจทย์นะครับมาด้านหลังสวยทีเดียวนะตอบโจทย์ผู้ใช้งาน ได้ค่อนข้างดีนะครับมีตั้งแต่ 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะครับแล้วแต่เราจะเลือกมีหลายรุ่นนะครับราคาที่เริ่มต้นที่ 700,000 กว่าบาทนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับนำมาโชว์นะครับสำหรับที่สนใจนะครับ Ioniq 5 และ Ioniq 6 นะครับก็มี รูปแบบของการชาร์จนะครับแสดง และที่ขาดไม่ได้นะครับก็เป็นตัว Staria Premium นะครับก็ยังคงเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับผู้ที่ต้องการหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ค่ายรถยนต์ Great Wall Motor นะครับตัวนี้แน่นอนครับไฮไลท์ของรถนะรถยนต์ใน บูธนะครับ Great Wall Motor ก็ต้องเป็นนะ ตัว All New นะครับ GWM Tank 500 นะครับ เครื่องยนต์นะ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับไฮบริดนะ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งนะเรายังไม่ทราบราคานะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวนะ Haval H6 นะครับแล้วก็รถอีกหลายๆรุ่นนะครับรวมทั้งตัว Aura นะครับก็ยังมาให้สัมผัสแล้วก็รับจองกันเช่นเคยนะครับ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่บูธของ Great Wall Motor นะครับ ค่ายรถยนต์ Ford นะครับก็มีการเปิดตัว Next Gen Ranger Raptor นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร นะก็ นะ รูปลักษณ์ใหม่นะครับดูสวยงาม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัว Ford ตัว Next Gen Everest Wildtrak นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เปิดตัวได้อย่างเท่ทีเดียวนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของค่ายของบูธฟอร์ดนะครับก็เป็นตัว Next Gen Ranger Stormtrak นะครับ ซึ่งนะในรุ่นนี้ก็ได้จะออกแบบให้มีความ หรูหรานะครับเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับด้วยเรื่องของกราฟิกใหม่นะ แล้วก็รูปลักษณ์ด้านหลังนะฮะ ของค่ายรถ Mazda นะครับก็มีมาให้ชมกันหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวกระบะนะครับตัว Mazda BT-50 นะครับCX-3 นะครับ CX-5 นะครับแน่นอนครับ ในตัวนี้ยังมีตัว Mazda ตัว Carbon Edition นะครับก็มาให้ชมกันด้วยและไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับงานนี้นะครับ บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเป็น Mazda นะ MX-30 นะครับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว e-Skyactiv นะ145 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดถึง 271 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับใช้เป็นขนาด 35.5 กิโลวัตต์ hour นะครับก็ นะตัวเป็นวิ่งได้ไกลนะฮะอยู่ 200 กิโลเมตร นะครับเป็นตัวเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัดและก็สวยงามทีเดียวนะครับ นะก็เน้นความประหยัดนะฮะเดี๋ยวเราดูหน้าตาของตัว MX-30 กันเล็กน้อยนะครับ ในตัวนี้ก็ จากค่าย Volvo นะมีมาครบลายนะครับไม่ว่าจะเป็น XC40 XC60 นะครับตัวนะ S60 XC90 นะครับตัว C40 นะครับที่เรามีโอกาสได้ลองขับกันไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างขับสนุกนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ที่ นะคนที่ชื่นชอบในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับต้องไม่พลาดบูธนี้นะครับ ครับวันนี้ก็นะพาทุกท่านมาชมคร่าวๆนะครับ งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นะครับโหมีรถยนต์หลากหลายรุ่นนะครับมีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่นะครับแล้วก็ราคาน่าสนใจนะครับรวมทั้งเรื่องของและแคมเปญต่างๆนะผมว่าเชื่อว่าหลายคนที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของรถยนต์แล้วก็มาดูงานนี้นะครับมีสิทธิ์นะครับได้ใบจองกลับไปบ้านแน่นอนนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Car Believer Channel นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเรามีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับรถยนต์มานำเสนอทุกท่านนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ